ปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้เขาใส่พริกแดงมาแล้วเป็นสีนี้ <laughs> มันบอกแม่นพริกขี้หนู
เหล็กดีเลยครับ
ทำอะไรนะครับวันนี้
น้ำจิ้ม
วันนี้เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรหัวหอมใหญ่
หอยเหมือนเดิม
เปียง โอ้ มันคือน้ำยำ
ก็ได้หมดเลย
จิ้มมึงดูเป็นได้ใด ส้มอยู่บ่ <laughs> แก้มมะนาวบ่พออยู่ ส้มอยู่บ่ ฮะ นั่น หวานแล้วบ่ เผ็ดอยู่บ่ บ่เผ็ด
เผ็ดมาก
น้ำปลา เอาน้ำปลาใส่บ่หลาย น้ำปลา น้ำตาลใส่อีก เอา โอ้ เทใส่จนเบิด <laughs> เกลือ เดี๋ยวใส่เกลือด้วยนิดนึง อ้าว ดูสีสันนะ เอา